นี่เลยนะคะ จะให้ดูผ้าผืนนี้นะคะ เพิ่งได้เข้ามาที่ร้านใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เพิ่งได้รับมาจากที่ร้านเลย เป็นงานสะสมนะคะ ของลูกค้าที่เขาไม่ได้เก็บแล้วนะคะ เขาไม่ได้เก็บแล้ว เป็นงานสะสม ผืนนี้ยาวประมาณ 6 เมตรนะคะ ผืนนี้ยาวมากๆ เนี่ยค่ะ ท่านดูเลย ยาวมากๆ ยาวประมาณ 6 เมตรนะคะ เป็นผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์แท้นะคะ น่าจะดูจากรูปร่างนะ มันเป็นผ้าเก่าเนาะ เป็นผ้าโบราณนะคะ เป็นผ้าสะสม แต่ลูกค้าเพิ่งเอามาให้สดๆ ร้อนๆ เลยเนี่ยค่ะ เพิ่งเอามาให้สดๆ ร้อนๆ ตะกี้เลยนะคะ สวยมากๆ ผืนนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทา สีเทาอมฟ้า หรือว่าสี เขาเรียกว่าอะไรอะ สีเทาที่เหลือบๆ ฟ้าค่ะ มีเหลือบมุกสวยๆ ผืนเนี้ยสวยแล้วยาวมากๆ ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองทักสอบถามมาได้นะคะ ผืนนี้สวยจริงๆ ผ้าแพรวากาฬสินธุ์ งามงามนะคะ งานใหม่แท้ๆ เลยค่ะท่านนะคะ โอ้ งานละเอียดจริงๆ ป๊าป๊า นี่ อันนี้คือด้านที่ต้องโชว์นะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ คุณดูนะ ลายทอของเขา สวยมากเนี่ยค่ะ ละเอียด แพรวากาฬสินธุ์ ถ้าท่านชอบงานโบราณนะคะ อันนี้เป็นงานแพรวากาฬสินธุ์ เขาทอลายแบบสาวผู้ดีนะ ลายนี้เขาทอลายแบบสาวผู้ดีศรีอีสาน ลายดอกพิกุลโบราณนะคะ เป็นลายดอกพิกุลโบราณ เป็นสาวผู้ดีศรีอีสาน งามงามนะคะ เป็นงานสาวผู้ดีทางอีสานสวยมากๆ ผ้าไหมแท้ทอมือล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ผ้าไหมแท้ทอมือล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาพร้อมกับผ้าที่เขาเรียกว่าเป็นผ้าพื้นนะคะ ผ้าพื้นสีเรียบๆ แบบนี้เลยนะคะ เนี่ย มาผ้าพื้นกับผ้าลาย ยาว 6 เมตรเลยค่ะ 6 เมตรเลยผืนนี้ ถ้าท่านชอบนะคะ ติดตามเราได้ที่เพจมนตรามหาราณีนะคะ ทักสอบถามได้ ผืนนี้ก็พร้อมปล่อยในราคาพิเศษ ราคาน่ารักนะคะ หรือท่านใดมีผ้าไหมอยากจะขายนะคะ ติดต่อมาที่เพจของเรา มนตรามหาราณี มนตราผ้าไหมนะคะ เรารับซื้อผ้าไหมด้วย ใครที่อยากจะขาย อยากจะซื้อ ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ผืนนี้สวยมากๆ งานเก่าเก็บสภาพดีไม่มีตำหนินะคะ เพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆ สวยจริงๆ นะคะ